ตอนนี้เริ่มหันมาจะถามนี่แหละ นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเรารีบเช็ค ไทม์ไลน์ตัวเองว่าจะเริ่มสตาร์ทเมื่อไหร่ ปวดปวด คนละอย่าง
อืม
แล้วก็สรุป งานวิจัยพวกเราก็เอากี่เรื่อง ถามแมวก็คือแมวบอกว่าสองเรื่อง
สองเรื่องครับ
เออ นะครับสองเรื่องเป็นสรุปนะ ตัวเล่มเนี่ยค่อยเอาทีหลัง ผมแมวบอกว่าเมื่อคืนนี้อาจจะแมวส่งตัวอย่างเอาตัวอย่างให้ผมดูผมบอกแมวอะไรบ้าง เขาต้องการอะไรเราต้องเขียนนั้น แต่เชื่อไหมว่าโคราช ไม่บอกเลยว่าต้องการอะไร จนรู้ว่าคนนั้นหลอกคนนี้หลอกแล้วก็
แก้มา
ไปกินเหล้าอ้วกใส่หัวให้แนวคิด หลักๆกับทางอาจารย์ชาติกับแมวกับทีมงานที่เป็นหัวหรือเป็นกรรมการแล้วฆ่าวัวฆ่าควายแจกชาวบ้านกิน ไม่รู้เรื่องอะไร คือพูดง่ายๆท่านนี้ไปเพลงตัวอะไรบ้าง หลังจากนั้น อาจารย์ชาติกับแมวกับกลุ่มเราเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสองโซนสามโซนหรือสี่โซนอะไรก็จบปี เดี๋ยวผมจะฉายให้ดู นะครับพวกเราก็จะดีกว่าเฮ้ยคนไป